ไกล นั่นประตูมันเป็นรู ไม่ใช่ สามจี ทำไมมึงไม่ขี้ออนไลน์มันล่ะ แปลกแปลกทั้งนั้น ขนมจีนเออขนมจีนนครปฐมสิบเส้นยี่ห้าบาท เอ้ย พอใส่น้ำแกงพอใส่น้ำยาแล้ว <laughs> เหมือนไส้เดือนว่ายน้ำ
ทำไมอ่ะ
ลำบากครับ กินขนมจีนที่นี่แล้วไปสมัครงานไม่ได้เลย
ทำไม
เส้นน้อยอ่ะ
เส้นน้อย
เส้นน้อยไม่ได้ครับก็ไม่รับ ลำบาก
เพราะนั้นลูกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราสมควรจะปลูกฝังไว้ตั้งแต่เล็กๆนายจงอ่างแล้วก็นายทหารพูนทั้งสองคนที่เดินทาง ไปเพื่อจะสืบหาราชบุตรเขยให้เราสักคนขอแต่เพียงเป็นคนดีมีความสามารถขอให้เป็นคนร่ำรวยด้วยนะ ไอ้ร่ำรวยที่ว่านี่คือร่ำรวยความดีร่ำรวยน้ำใจ คนที่ร่ำรวยในสังคมมีมากถ้าเรารู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สังคมนี้จะน่าอยู่ ขอเอาที่คนร่ำรวยน้ำใจนะมาเป็นราชบุตรเขยแห่งเรา
ให้กล้ากระหม่อมเดินทาง
เออถูกต้อง นะทีนี้สิ่งสำคัญลูกของนายจงอ่างนี่ได้ทำงานบ้างแล้วหรือยัง
ก็มีงานทำแล้วพระเจ้าค่ะ ไอ้คนพี่ลูกชายทำงานไขว่คว้า
โอ้อยู่แผนกไหนอะ
ช็อตปลาครับ ดูดูมจะพูดทรงเดชพระเชษฐา พูดกับองค์ราชาเจ้าเมืองมึงพูด ให้มันดีหน่อยสิ ลูกทำงานไขว่คว้าช็อตปลา และทำงานก่อนไอ้ไขว่คว้านี่มันได้สอบไหมล่ะ ไม่แน่บางทีก็ได้ครึ่งกระสอบ มันไม่แน่นอน ส่วนมากมาช็อตอยู่แถวริมคลองชายคลองเนี่ย
เหรอ
เออ นั่นแหละลูกชายคนเราความภาคภูมิใจไม่ต้องคิดอะไรมากมาย โดยเฉพาะลูกผมเนี่ย หม่อมพ่อลองคิดดูถึงแม้จะไม่ได้เป็นนายอำเภอไม่ได้เป็นผู้ว่าแต่ลูกก็ ถือว่าไม่เคยขอเงินไม่เคยขอตังค์พ่อแม่ใช้
นี่ก็ภูมิใจ
พระเจ้าค่ะ ลูกคนอื่นแต่งงานแล้วได้ผัวได้เมียยังขอตังค์พ่อแม่ใช้ลูกผมไม่เคยขอครับตั้งไว้เท่าไหร่หยิบหมดเลย ไม่ขอ เนี่ยเป็นความภูมิใจ
นี่
เออ
โอ้แล้วลูกไม่ได้มาด้วยวันนี้
ไม่ได้มาครับพอดีเฝ้าเรือน
โอ้อยู่เรือนก็ดีแล้วฉันไปเยี่ยมที่เรือนวันก่อนเห็นไม่เจอ
ผมไม่ใช่อยู่เรือนผม
เรือนใครอ่ะ
เรือนจำครับ
โอ้ ไปนานแล้วเหรอ
ไปหลายวันแล้วครับอยู่สบายไม่เคยคิดกลับบ้าน
ไปกันหลายคนเหรอ
ไปหลายคนครับเด็กข้างบ้านพวกนั้นอยู่ไม่ได้เขาไล่ออกหมดแล้ว ลูกผมปฏิบัติตัวดีเจ้าหน้าที่รักเขาให้อนุญาตให้อยู่ตลอดชีวิต
ภูมิใจนักเลยเหรออยู่จนคุกรัก
ผมไม่เกี่ยวคนเราความภูมิใจมีได้ทั้งนั้น
ลูกเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าพอได้มาโม้เพื่อนแต่ลูกติดคุกนี่มึงมาโม้ก็ทำไมอ่ะ
อ้าวข้อความภูมิใจอ่ะ ลูกเราไม่ได้เป็นข้าราชการนะลูกเราติดคุกก็ภูมิใจลูกเรา นี่เออแล้วไปคิดอะไรมากมายไม่ต้องมาโม้คนบ้านเราชอบไปโม้กันคนบ้านเรา ลูกเขาอยู่บางรักอยู่บางซื่ออยู่บางเขนลูกกูอยู่บางขวางเว้ย ไม่เกี่ยวเมืองหลวงเหมือนกัน ภูมิใจอ่ะจะมีอะไรไหมอ่ะ
มันพูดบ้าอยู่แบบเนี้ยกูไม่ค่อยจะพูดด้วย ลูกติดคุก
เออติดคุกก็ไม่เป็นปัญหา
ดี
เออ
เพราะนั้นก็ขอให้สร้างแต่คุณงามความดีนะอย่าไปคิดเบียดเบียนเขาไอ้ลูกติดคุกนี่มันไม่ใช่เรื่องดีที่มาพูดอยู่
อ้าวใครว่าไม่ดีอ่ะ
คนติดคุกอะชั่วทั้งนั้นแหละ
มึงพอพอพอเดี๋ยวกูควันคอขาด อย่าพูดแบบนั้นนะกูขออนุญาต คนติดคุกไม่ได้ติดเพราะชั่วทั้งหมดนะเพื่อนคนติดคุกติดเพราะไม่มีตังค์ก็เยอะนะรู้ไหม ฮะ ประตูคุกเนี่ยเลื่อยก็ไม่ออกเอาคีมมาตัดก็ไม่ออก ใบพันเนี่ยขูดแป๊บเดียวประตูเปิด เพราะนั้นคนติดคุกส่วนใหญ่ติดเพราะไม่มีเงิน มันก็แย่ไหม ทีนี้ลูกกูกูสอนให้เป็นอันธพาลมาตั้งแต่เล็กๆไปไหนเห็นไหมกูพาพระตลอดมีดพระเนี่ย นี่เข้ากรุงเทพไม่กล้าถือเลยกลัวทหาร
ก็จับแต่ปืนไว้ทหารน่ะคนถือมีดพระก็ไม่จับ
ไอ้มีดพระก็ไม่จับแต่ด้ามมันเนี่ยไม้พยุง
อ๋อ
ก็เลยไม่กล้าไป
ทีนี้เรื่องติดคุกนี่ไม่กลัว
ไม่กลัวคนเราอย่าไปคิดอะไรมากมาย พามีดพระไปไหนสะดวก
ไม่เอาอะเกล้ากระหม่อมนายพูนไปไหนต้องแขวนพระเหมือนมาในวัดเกล้ากระหม่อมศรัทธาต่อพระคุณเจ้าเข้าไปไหว้พระได้เหรียญพระเรามีความสุขเออแน่นอนที่สุด มึงเอาไหมอ่ะพระศักดิ์สิทธิ์
ขอสักองค์สิ พระไร่ขิงก็ว่าศักดิ์สิทธิ์
นี่
เอออยากได้สักองค์ แต่กูพระใหม่ๆกูไม่เอาชอบพระเก่าๆแก่ๆ มีไหมพระเก่าๆแก่ๆ
มีนอนเอยอยู่ในกุฏิ เอาไหมอ่ะบิณฑบาตไม่รอดจะเอาไปไหนก็เอาไปด้วย
โอ้ยไม่เอาเว้ย ขี้เกียจพาไปล้างขี้
มาพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
ไม่รู้หนุกไปหน้าแล้ว ลำบาก
ทีนี้คนเราพยายามหลีกเลี่ยงประตูตารางหันมาเข้าประตูวัด มึงเห็นไหมล่ะกูไปไหนกูแขวนแต่พระตลอด
แขวนไว้ทำไมพระ
แขวนไว้คุ้มครองแล้วมึงถือมีดพระมึงถือไปไหนอ่ะ
อ๋อกูเจอพระอ่อนกูพอได้กิน มึงพาพระไปทำอะไรได้ แขวนไปเป็นพวงก็ไปทำอะไรผ่าพร้าวได้เหรอ ฮะกูถามดูดิ
พระเอาไว้คุ้มครองมึงเข้าใจไหมมีพระที่คอดีกว่ามีมีดพระ
ไม่รู้มีมีดพระ ดีกูถือว่า ไม่รู้ว่ากูควันคอพระจะตั้งอยู่หลายองค์แล้วเนี่ย
ควันคอใคร
ควันคอคนเนี่ยพระที่แขวนหล่น รู้ด้วยนะกูบอกรู้เนี่ยว่ากูเป็นคนไม่ยอมใครอ่ะ
นายจงอ่างเป็นคนมุทะลุดุดัน
อ๋อนิสัยผมแบบนี้พูดจริงทำจริง ผมยอมขึ้นศาลดีกว่าขึ้นเมรุ พูดจริงอ่ะ คนเราขึ้นศาลมีตังหลายล้านไม่ติดนะเพื่อน อ่าแต่ถ้าขึ้นเมรุน่ะ <laughs> มีร้อยล้านก็ไม่เกี่ยวถ้าลุนวานแล้วติดถึงรังเคยเนี่ย
พูดจาแบบนี้ไม่ดีอ่ะ ทีนี้ตอนนี้ลูกของนายทหารภูลนี่ก็ได้สำเร็จการเรียนแล้วได้แต่งงานแล้วหรือยัง เอ่อกราบเรียนพระพระองค์พระเจ้าค่ะลูกเรากระหม่อมนี่เป็นเด็กดีทุกคนเพราะพ่อแม่สอนมาดี ลูกสาวเกล้ากระหม่อมผมภูมิใจที่ลูกผมพอเรียนจบและแต่งงานทุกคนไม่เคยหนีตามผัว ไม่เหมือนลูกใครบางคนที่หนีตามผัวจังนั้นเลย
มึงพูดพูดได้ดีนี่ งั้นมาพูดให้ชัดๆว่าลูกกูหนีตามผัว กูควันหัวจะกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกูเกี่ยวหูจะเลย มึงพูดให้ชัดว่าลูกกูนี่หนีตามผัว
แล้วลูกมึงหนีตามผัวจริง
อ้าวแล้วหนีตามผัวแล้วมันเดือดร้อนใครขอข้าวสารใครไปหุงวันกี่กิโล ถามหน่อยดิ เศรษฐกิจแย่จะตายยังชอบพูดเรื่องคนอื่นแหม